รถกระบะหายากแบรนด์เจ้าตลาดนะคะ ราคาถูกๆมาฝากกันนะคะ กับรุ่นนี้เลย TOYOTA HILUX VIGO Champ 2.5G ปี 2013 นะคะแก้มข้างเดิม คานเดิม น็อตเดิม ฝากระโปรงเดิมนะคะ คันนี้สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานแบบนี้บอกเลยนะคะ ใครที่มองหารถใช้งาน รถเข้าไร่เข้าสวน ไปนู่นไปนี่เนี่ย คันนี้เหมาะมากๆ แล้วก็ที่สำคัญราคาถูกมากๆ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบนเหมือนเดิมนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ชาแนลค่ะ วันนี้เบนก็มีรถสวยถูกดีผ่อนเบาๆ มาฝากกันเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่อีโคคาร์นะคะ วันนี้ขอเอาใจ รถสายกระบะแล้วกันนะคะ กระบะหารถใช้งานนะคะ ราคาถูกๆ เนาะ TOYOTA HILUX VIGO Champ 2.5G ปี 2013 นะคะ คันนี้ครั้งหนึ่งค่ะ คันนี้เคยอย่างที่บอกนะคะ เป็นรถที่ขวัญใจหลาย ๆ ท่านเลย เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าด้วยความสวยถึกบึกบึนนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมาก ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่า maintenance ค่าซ่อมบำรุงค่าอะไหล่ คันนี้ก็ถูกเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอะไหล่นะคะ หายาก วันนี้เอามาฝากกันค่ะ ปี 2013 นะคะ สวย ๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นไงบ้างคะ และที่สำคัญราคาถูกมาก ๆ ไมล์น้อยด้วยนะคะ เฉลี่ยวิ่ง 18,000 กิโลนะคะ ทุกๆท่าน เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันในช่วงถัดไปนะคะ ขอให้ชมบอดี้ภายนอกแล้วกันนะคะ นี่โครงสร้างบอดี้ภายนอกเป็นไงบ้างคะ ให้มองด้วยสายตาก่อนเนาะว่าให้ประเมินด้วยสายตาก่อนว่าจากที่มองเนี่ย ให้กี่คะแนนดี 80/100 90/100 นะคะ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องเครื่องกระจังหน้าล้อทุกอย่าง คันนี้ยังสวยเดิมจากโรงงานนะคะ บอกเลย และรถสภาพดีมากๆนะ รถสภาพนี้บ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าเจ้าของเดิมนั้นดูแลมาเป็นอย่างดีมากๆอ่ะโอเค พามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนแล้วกันนะคะ ด้านหน้าของเขาก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าโฉมนี้เป็นโฉม Vigo Champ นะคะ กระจังหน้าด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้านี่เลยเป็นกระจังหน้า 3 ชั้น ตัดขอบสีโครเมียม มีตาสัญลักษณ์โตโยต้ามาให้สวยๆ เก๋ๆแบบนี้เลย ในส่วนของกระจังหน้าด้านหน้านะคะ กระจังหน้าในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าแบบ 3 ชั้น ตัดขอบด้วยสีโครเมียม ในส่วนของไฟค่ะทุกคนไฟนี่แบบว่าตาไฟยังใสอยู่เลยนะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก คู่หน้านะคะ สียังสวยๆเดิมๆนะคะทุกท่าน และนี่เลยนะคะ ในส่วนของ ตรงกลางนะคะเขาเรียกว่า Turbo Intercooler นะคะ ก็คือในส่วนของช่องระบายอากาศนะคะ เครื่องยนต์รถคันนี้นะคะเป็น 2.5 เป็นเครื่องดีเซล 2.5 144 แรงม้านะคะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสมรรถนะในการขับขี่นะคะ สภาพตัวรถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ รถปี 2013 นะคะโอเค มาดูในส่วนของยางกันบ้างนะคะ ในส่วนของหน้ายางนะคะ 215/65 R16C นะคะ คันนี้ สะพานยางขอบยางยังลึกอยู่เลยนะคะยางยังแบบดอกยางยังสภาพใหม่มากๆนะ ยางปีนี้ยางปี 2021 นะคะ ก็ใช้ได้แบบยาวๆ สบายๆ นานๆเนาะ ขับรถเดินทางไกลก็ไม่ต้อง ก็ save ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เป็นยังไงสภาพด้านข้างเนี่ยบอกเลยว่าประเมินด้วยสายตาเบื้องต้นนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอย ไม่มีรอยขนแมวใดๆทั้งสิ้น ในส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเก๋ๆแบบนี้เลย สีโครเมียม สีเดียวกันกับสีมือจับด้านข้างก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ มีกันสาดพร้อมจากโรงงานมาให้นะคะ ทั้ง4ประตู4ด้านเลย ไปรอบๆคันดีกว่านะคะ กระบะด้านหลังของเขานะคะ ก็มีสัญลักษณ์มาให้ Hilux รุ่น มีบ่งบอกถึงรุ่นนะคะ Hilux Vigo Champ รุ่น G นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะคันนี้ ขอบยางทั้ง4ด้านนะคะ ในส่วนของล้อ4ด้านนี้ยังสมบูรณ์แบบนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ รถคันนี้ปี 2013 นะคะ ทุกๆท่าน สภาพแบบสวยมากๆ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน รถคันนี้เป็นรถ4ประตูนะคะ ตัวเตี้ยเนาะ รถ4ประตูตัวเตี้ย สภาพด้านในนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้า แต่บอกเลยว่าเบาะผ้าที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสะอาดมากๆนะทุกคน รถปี 2013 นะคะ ทุกๆท่าน ปกติแล้วอ่ะ ถ้าสมมติว่ารถที่ใช้ระยะเวลายาวนานไปแล้วเบาะผ้ามันจะมีรอยเปื้อนบ้าง แต่ว่าคันนี้เราก็เก็บสีทำสปาทุกอย่างมาให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่ามันสวยมากๆเลยนี่ ไม่มีรอยเลยนะคะ ตกแต่งด้วยสีเขาเรียกว่าสีอะไรอะ สีน้ำตาลอ่อนๆ ตกแต่งด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เป็นอารมณ์แบบว่าสไตล์รถ บ้านรถครอบครัวนะคะ โทนสีนี้จะให้ความอบอุ่นไปในตัว โอเคนะคะ นี่เลยมาในส่วนของ ด้านคนขับนะคะ พวงมาลัยเนี่ยคันนี้ถือว่าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นรุ่นตัว G ตัวท็อปสุดนะคะ มีโหมดปรับขึ้นลงนะคะ แล้วก็เสียงขึ้นเสียงลงนะคะ โหมดการเนี่ย แล้วก็มีโหมดให้เราเลือกตรงนี้นะคะ ในส่วนของออปชันต่างๆ ภายในตัวรถเนี่ย คันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ได้ทดลองขับ แล้วก็ได้ทดลองใช้อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ก็จะเป็นพวกแอร์พัดลมเนี่ยจะเป็นระบบ manual อยู่นะคะ เป็นระบบมือหมุนเนาะเขาเรียกมือหมุนนะคะ คันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 5 สปีดนะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดา 5 สปีด เครื่องดีเซล 2.5 นะคะ 144 แรงม้านะคะ คันนี้รถปี 2013 นะคะ จดปี 2013 เลยนะคะ สภาพด้านในเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟทุกอย่างเนี่ย ติดหมดทุกหลอดนะคะทุกท่าน นี่ คันนี้ราคาถูกๆ ราคาย่อมเยามากๆนะคะ ไหนๆก็ขอแจ้งราคาเลยแล้วกันนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ 429,000 บาทค่ะ รถสภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สภาพด้านนอกคันนี้สวยเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยได้ยางใหม่4เส้น แล้วก็ได้ 4 ประตูด้วยนะคะคันนี้ข้อดีของ 4 ประตูนะคะ เวลาที่เราไปนู่นไปนี่สมมติว่าเราเป็นครอบครัวสัก 4-5 คนอย่างเงี้ยนั่งได้สบายๆนะคะ ด้านหลังก็เป็นแคปสามารถเก็บของได้ด้วยนะคะคันนี้ก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องนะคะ ให้ทุกคนได้ดูในส่วนของเลขไมล์กันก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงยนต์เลยนะคะ นี่เสียงเครื่องยนต์ เป็นไงบ้างคะเลขไมล์นะคะคันนี้อยู่ที่ 188,761 กิโล รถกี่ปีมาแล้วคะทุกท่าน รถ 10 ปีมาแล้วนะคะ เฉลี่ยวิ่งประมาณ 18,000 กิโลนะคะ ถือว่าวิ่งในระยะทางที่ไม่เยอะนะ เพราะว่าปีนึงเนี่ยรถจะเฉลี่ยวิ่งอยู่ประมาณ 20,000 กิโลนะคะ คันนี้ก็ถือว่าวิ่งน้อยนะคะ อย่างที่บอกสภาพเนี่ยบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีนะ เป็นคนที่รักรถนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่อง อุ้ยเย็นฉ่ำเลยนะคะ โอ๊ยตัวเล็ก โอเคค่ะ ทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างห้องเครื่อง ซูมให้ดูทุกเม็ดทุกส่วนนี่ ทุกอย่างยังเดิมๆนะคะ แก้มข้างเดิม แก้มข้างเดิม คานเดิม น็อตเดิม ฝากระโปรงเดิมนะคะ คันนี้สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานแบบนี้บอกเลยนะคะ ใครที่มองหารถใช้งาน รถเข้าไร่เข้าสวน ไปนู่นไปนี่เนี่ย คันนี้เหมาะมากๆ แล้วก็ที่สำคัญราคาถูกมากๆ 429,000 บาท เริ่มต้นผ่อนสบายๆ 8,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ หรือคุณจะเลือกรับดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนก็ยังได้นะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะคันนี้น่าจะจอดไม่นานนะคะ ใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักหาน้องเบนที่เบอร์ 094-109-1164 นะคะ 094-109-1164 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ add ไลน์มา น้องเบนพี่ไม่อยากเข้ามาดูรถขอดูรถส่งทางไลน์ได้ไหม ได้เหมือนกัน หรือใครจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ มีรถให้ท่านเลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อ พร้อมบริการรถที่นี่สภาพพร้อมใช้งานเกินร้อยมากๆนะคะ ก็อย่างเช่นคันนี้สวยมากๆนะ ประเมินด้วยสายตา เนี่ยคันนี้ให้ 90% เลยนะคะคันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมนะคะ ทักหาน้องเบนนะคะ โอเค ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ อย่าลืมนะทักหาน้องเบนนะคะ วันนี้น้องเบนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเบนจะหารถสวยๆ ราคาถูกๆ มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมอีกนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ